ได้สิ่งที่เราต้องการ แต่สิ่งที่เราโฟกัสมันยาก แต่ทำไมวันนี้นะครับ เรามีสิ่งที่มันสามารถที่จะตอบโจทย์ เติมเต็มอนาคตเติมเต็มสิ่งที่เราต้องการนะครับ อยากให้เราตั้งใจนิดหนึ่ง ไฟท์มันจริงๆนิดหนึ่ง เอาง่ายๆเลยผมถามทุกคนว่าวันนี้ ไม่ใช่17 18กันแล้วเนาะ30ขึ้นเกือบทุกคนในนี้ใครยังไม่ถึง30บ้าง
50แล้ว
อ๋อ
ยัง
พี่รู้ว่าเพิ่งจะ 16
ไม่ 30
ครับคือวันนี้ เราต้องรู้ก่อนว่าวันนี้เหลือเวลาอีกเท่าไหร่กับสิ่งที่เรามีความคาดหวังเรามีความต้องการ ในที่นี้มีใครไม่ได้เข้าคอร์ส3 นี้บ้าง ท่านเอาตากล้อง ไม่ตากล้องไม่เกี่ยว ตากล้องบอกตากล้องไม่เกี่ยว นะคือวันนี้ <coughs> เห็นไหมว่าตอนที่เราเข้าไปในช่วงแรก เขาจะบอกว่าสิ่งที่คุณอยากได้ สิ่งที่คุณต้องการกับสิ่งที่ ชีวิตอายุของคุณเหลืออยู่เนี่ย ทำอะไรล่ะถึงจะสามารถที่จะได้ในสิ่งที่คาดหวังสามารถจะได้ในสิ่งที่เราต้องการ วันนี้นะครับ หลายๆคนลืมว่าอายุตัวเองเท่าไหร่ลืมว่า ความไม่แน่นอนคือความแน่นอน ถ้าวันนี้เราไม่โฟกัสเราไม่มุ่งมั่น วันนี้เราอาจจะโฟกัสอยู่คนเดียวก็ได้แต่ว่าถามว่าเมื่อทำแล้วทำให้มันสุดทำให้มันจริงอย่ายอมแพ้อะไรง่ายๆวันนี้ผมบอกตัวเองอยู่เสมอว่าถึงแม้จะยังไม่สำเร็จก็ไม่ได้เคยคิดจะถอยเพราะสิ่งที่มันอยู่ข้างหน้าเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบระบบหรือ เครื่องมือของบริษัทเนี่ย มันเป็นเครื่องมือที่สามารถตอบโจทย์สิ่งที่เราต้องการได้แต่วันนี้ถ้าเรามองแค่ วันนี้ทำแล้วจะได้อะไรวันนี้ทำแล้วจะคุ้มหรือไม่ ผมไม่เคยคิดแบบนั้น วันนี้หลายๆคนบอกว่าทำวันนี้ แล้วได้กี่บาท วันนี้อาจจะทำแล้วไม่ได้แต่สิ่งที่มันจะตอบ สิ่งที่มันจะเติมเต็มให้เรามันคือ เรากำลังสร้างอะไรเหมือนกับเรากำลังสร้างสะพานถ้าเราสร้างสะพานเพื่อข้ามแม่น้ำข้ามคลอง แต่เราเดินทางไปถึงครึ่งทางแล้ว
ต้องออก
เราหยุดเราไม่ทำต่อเราไม่สร้างต่อ
ไม่ได้มองพัดลม
สะพานอยู่ครึ่งทางเราข้ามแม่น้ำได้ไหมเราข้ามคลองได้ไหม เราข้ามไม่ได้พอข้ามไม่ได้สิ่งที่เราสร้างมาสิ่งที่เรามุ่งมั่นทำมาเนี่ย เสียเวลาไหมครับ มันเสียเวลาเมื่อมันเสียเวลาไปแล้วเนี่ยมันทำให้เกิดเรียกว่า จากความคาดหวังมันกลายเป็นสิ่งที่สูญเปล่าแต่ในขณะที่สิ่งที่มันสูญเปล่าเนี่ยมันทำให้เราเสียเวลาเสียโอกาสเสียทุกสิ่งทุกอย่างเลย ทำไมวันนี้นะครับผมอยากให้ทุกคนไฟท์และตั้งใจกับมันตั้งเป้าหมายให้ได้ว่าวันนี้ เราจะทำสิ่งนี้ให้สำเร็จเมื่อไหร่ ความสำเร็จอาจจะไม่อยู่ในกรอบเวลาของเราแต่วันนี้เราอย่าหยุด เรายังคงต้องพัฒนาและเดินต่อไปเพื่อให้ถึงจุดหมาย ถามว่าทุกคนท้อได้ไหมท้อได้แต่ไม่อยากให้ทุกคนถอย วันนี้ ถ้าเราถอยเท่ากับเราเสียเวลาเราเสียโอกาสเราเสียทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเริ่มต้นมา ถ้าเราคิดว่าทำแล้วไปให้สุดไปให้ถึงที่ไปให้ถึงฝั่งฝันถ้าเราไปไม่ถึงฝั่งฝันเราทำครึ่งครึ่งกลางกลางแต่ต้องการสิ่งที่ถ้าเข้ามาเติมเต็มในชีวิตของเรามันก็เป็นไปไม่ได้นะครับแต่วันนี้นะครับ เป้าหมายที่ผมวางไว้เนี่ย <coughs> จริงๆแล้วผม พอพี่ใหญ่ ให้ระบบมาพอพี่ใหญ่ให้เขาเรียกว่าเครื่องมือให้วิธีการให้กลยุทธ์มาในเรื่องของการทำงานเนี่ยเรามองเห็นโอกาสแล้ว ถามว่าผมเข้ามาที่นี่ ตั้งแต่ปี 2551 ปีนี้ 2567 กี่ปีครับ 15-16 ปี ทำไมผมยังอยู่ที่ JC ทั้งที่เขาบอกว่าวันนี้ <coughs> ในการที่จะมีใครตามมาในการที่เราจะไปเชิญคนไปชวนคนแล้วเขาตามมาเนี่ย มันไม่ได้ว่าเราทำแล้วเราสำเร็จเลยมันอยู่ที่ว่าวันนี้คนคนนั้นยังอยู่ แสดงว่าที่นี่ต้องมีอะไรดีที่นี่ต้องมีเขาเรียกว่าสิ่งที่เขาสามารถคาดหวังและสิ่งที่เขาสามารถที่จะให้ในสิ่งที่เขาต้องการได้แค่ มันยังไม่ถึงเวลาแต่การที่มันยังไม่ถึงเวลาไม่ใช่เรารอเวลาแต่เราต้องทำเพื่อให้มันเกิดสิ่งที่เราต้องการ เมื่อถึงเวลาเขาบอกว่า สิ่งที่เราต้องการถ้าเรายังคงทำอยู่ทำอยู่แล้วก็ทำอยู่ พอถึงเวลาอะไรก็หยุดเราไม่ได้อะไรก็ยั้งเราไม่อยู่ เพราะอะไรครับเพราะมันถึงเวลาแล้วแต่ในเมื่อท่านทำไปทำมายังไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการท่านหยุด แสดงว่าท่านไม่เข้าใจคำว่ามันยังไม่ถึงเวลามันยังไม่ถึงสิ่งที่คุณต้องการนะครับวันนี้สิ่งที่ผมคาดไว้และวางเป้าหมายไว้นั่นก็คือ ตอนนี้ผมเป็น manager ผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมวางไว้เนี่ยผมจะใช้ระยะเวลาแค่2 ปีนะครับอาจจะดูนานแต่วันนี้ใน2 ปีที่ผมวางไว้เนี่ยหนึ่งผมจะต้องสร้าง มนุษย์เงินแสนต่อเดือนซ้าย และมนุษย์เงินแสนด้านขวาให้ได้ ผมไม่รู้หรอกว่าจะเป็นใคร แต่ผมเขาบอกว่าจงทำงานกับคนที่ต้องการจงทำงานกับคนที่อยากได้ในสิ่งที่เขาคาดหวัง วันนี้ถ้าเราทำงานกับคนที่ไม่ได้ต้องการไม่ได้คาดหวังหรือมาเพื่อเพราะ เห็นเพื่อนมาเพื่อมาอยู่บ้านแล้วจะได้คลายเหงา นะครับวันนี้ถ้าเราไม่โฟกัสสิ่งใดสิ่งหนึ่งในชีวิตของเราถ้าเราในเมื่อเราเห็นแล้วเราเห็นโอกาสแล้ว อยากให้ทุกคนเข้ามาอย่าให้เสียโอกาสอย่าให้เสียเวลา อย่าให้เสียหลายๆเสียที่จะทำให้ท่านเนี่ยเกิดความท้อแท้วันนี้เพื่อนๆเราหลายๆคนเนี่ยเข้ามามีความคาดหวังมีความต้องการที่จะประสบความสำเร็จในเมื่อวันนี้นะครับ พี่ใหญ่ได้นำประสบการณ์ทั้งหมดที่ตัวท่านเองเนี่ยทำเครือข่ายมา30กว่าปี รวมทั้งทำอยู่กับ JC ด้วยเนี่ย มันคือ สิ่งเขาเรียกว่ามันคือสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องไปลองผิดไม่ต้องไปลองถูกแล้ว เพราะ พี่ใหญ่ได้นำเอาสิ่งที่มันเป็นไปได้โดยใช้ระยะเวลาที่สั้นและที่สำคัญคือมันทำง่ายนะครับวันนี้สิ่งที่ผมโฟกัสไว้นั่นก็คือในระยะเวลาที่ผมวางไว้นี้จากนี้ไปใน2 ปีนะครับผมจะต้องสร้างมนุษย์เงินแสนด้านซ้าย ให้ได้ อย่างน้อย2คนด้านขวาให้ได้2คนถามว่า ในเมื่อผมโฟกัสแล้วเนี่ยแสดงว่าผมมีเป้าหมายผมรู้แล้วว่าผมจะไปโฟกัสกับทีมงานที่ไหนกับใครแล้วก็เมื่อไหร่นะครับก็สำหรับผมก็ เชื่อว่า ในปี 68 ปีนี้ปี 67 ปี 68 ผมสามารถเป็น President และสามารถสำเร็จ เป็น Manager ในแผน Twin ได้ครับผมครับสวัสดีครับ FC ฝั่งเปิด
ฟังเลยค่ะเป้าหมายอาจารย์ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับพี่ใหญ่
เป้าหมายของ
ยินดีกับ President ในปีนี้ Manager
เป้าหมายชัดเจนค่ะสำหรับ อาจารย์วิวัฒน์สามงามอินนะคะปี68 President วิวัฒน์สามงามอินเกิดขึ้นแน่ๆค่ะ แล้วก็ Manager แผนทวีนใช่ไหมคะ อีกนิดเดียว เพราะฉะนั้นแน่ๆปี67ปีนี้นะคะ ไม่ต้องเอา Manager เอา President แผนทวีนเลยนะคะเป้าหมายท่านชัดเจนค่ะ แล้วก็ผู้นำท่านถัดไปของเรานะคะ ก็ขอเรียนเชิญ และว่าที่ Director เอกพัฒน์ปัญจศิริเลิศค่ะเรียนเชิญค่ะ
มีความหมาย เพราะเรามีกันและกันทุกวันช่างแสนดี
หนุ่มไฟแรง
แบ่งปัน
สี่ทีมผู้นำภาคกลางของเรานะคะ
โอกาสแต่งเติมฝัน ยังจุดหมายหล่อเลี้ยงหัวใจให้กันอย่าอ่อนล้า
ค่ะ เอาเลยค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
มาจาก
MC ผมเอกพัฒน์ปัญจสิริเลิศนะครับ ว่าที่ Director นะครับ แต่เป็นว่าที่ President ดีกว่านะครับ เพราะเป้าหมายเราชัดเจนนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ก็ มาทุกครั้งมาที่นี่ก็มีเป้าหมายทุกครั้งก็คือเราพาตัวเองเข้ามาก่อนนะครับ ก่อนที่จะพาคน downline ใหม่ ๆ มานะครับ ก็มีความมั่นใจกับการทำธุรกิจของ Joy and Coin มากขึ้นนะครับ ในระบบCDM 1275 ของเรา เพราะฉะนั้นเหมือนว่าเรามองเห็นเป้าหมายชัดขึ้นนะครับ หลังจากอดีตที่เป้าหมายยังเลือนลางเนาะแต่เราจะไม่พูดถึงอีกแล้วนะครับเปรียบเทียบงานประจำที่เราทำเราไม่กล้าประกาศเป้าหมายหรือไม่กล้าที่จะฝัน ผมมองอย่างนั้นนะครับ เวลาทำงานประจำเนี่ย เราจะได้เงินได้อะไรก็มันด้วยความเหนื่อยยากนะครับ ต้องเอาเงินต้องเอาทุนไปแลกกลับมานั่นคือเป้าหมายก็ ไม่เกิดขึ้นนะครับ แต่มาทำในธุรกิจ Joy and Coin รู้สึกว่ามันสร้างความฝันเราได้นะครับ เพราะว่าเราเป็นคนฝั่งซ้ายเนี่ย เราจะย้ายเป็นคนฝั่งขวา เราทำไม่ได้เลย เพราะเราไม่มีเงินทุน ไม่มีความรู้ความสามารถ แต่มาอยู่ใน Joy and Coin แล้ว เรา ใช้ทุน ใช้ความสามารถใช้ทีมของบริษัท เพราะฉะนั้นเรามีโอกาสที่ว่าจะเกิดความสำเร็จได้นะครับ จับเงินล้านได้ผมมั่นใจนะครับ ผมมั่นใจ